เฮ้ยผมรวยกลวง
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปที่คนดูขอมาอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือคลิปทำตามคำสั่งคนดู1วัน แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้ทำกันที่บ้านนะ เราย้ายสถานที่นะคะ มาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ MEGA Harborland Seacon Bangkae นะคะ
ที่นี่นะคะเป็นสนามเด็กเล่นในร่ม ใหญ่ติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลก
ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าซีคอนบางแค
ชั้น 4 หน้า Grand EGV
ที่นี่นะคะเขาตกแต่งมาในธีม Jungle Safari ค่ะ เห็นไหมมีสัตว์เยอะแยะเลย แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าที่นี่เขามีทั้งหมดกี่โซน
กี่โซนคะ
มีทั้งหมด 6 โซนค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะไปทำตามคำสั่งคนดูกันหรือยัง
พร้อม
โอเคถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คำสั่งแรกมาจากคุณวริศลาค่ะ ก็คืออยากให้พี่แม็กซ์นะคะ บอกสวัสดีแล้วก็บอกสบายดีไหมกับพี่ที่ดูแลฮาร์เบอร์แลนด์2คน ยังไม่เห็นเลย
ไหนหน้าสองคนนะครับสองคน
สองคนสองคนค่ะ
ตอนนี้เราต้องหาแล้วเพราะว่าคนเยอะมากที่นี่หาไม่เจอ
ที่นี่นะคะใหญ่มากเลย ดูมี animals มีสัตว์มากมายเลยใช่ไหมบรี นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ต้องครับ
มีทั้งจระเข้ทั้งเสือนะ โอ้โห เพียบเลยนะคะเดี๋ยวพี่แม็กซ์นะคะ จะปีนขึ้นไป สวัสดีทักทายพี่พนักงานฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวดูนะว่าพี่เขาจะทำหน้ายังไง อ่ะขึ้นไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่ สบายดีป่ะครับ โอเคครับสู้ๆครับผม
โอ้แค่นี้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
แล้วหนึ่ง โอ้ ดูปี
บีกำลังจะลงมาแล้วนะคะ เป็นสไลเดอร์ที่สูงมากเลยนะคะ
ไปต่อไปคนต่อไปครับ พี่ครับสวัสดีครับ สบายดีป่ะครับ
สบายดีค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอเคครับสู้ๆนะครับ
เขิน ไปต่อ
ผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
คำสั่งนี้นะคะจากน้องไอรีนชาแนลบอกว่าให้เล่นสไลเดอร์ หรือว่าเครื่องเล่นอะไรก็ได้นะคะ ตามสีเสื้อ เฮ้ยพี่เคสมีหลายสีเลยอ่ะพี่เคสเลือกได้หลายสีเลยของบรีก็ประมาณฟ้าขาวเอ้ยสีเสื้อก็ต้องฟ้าเนาะพี่แม็กก็เขียว
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยอุ้ยคำสั่งนี้ง่ายๆนะคะ
ง่าย
ไปเลยค่ะ
1 2 3ไป
โอ้ ทำไมเลือก slider แบบจิ๋วจิ๋วอะ
ใช่
ไม่เห็นสูงเลย มาเลย
โอ้
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่เคสเจอ slider ของตัวเองแล้วค่ะ สีแดงค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห ไม่เหมือนของพี่แม็กเลยนะคะ
ไม่สูงเลยของพี่แม็กอะ
อันนี้อ่ะแบบว่าพุ่งเลย
โอเคเดี๋ยวพี่เคสไปเล่น slider ก่อนนะคะ
เราตามพี่เคไปกันเลยนะคะ
พร้อมนะคะ
ห้ามนอนนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เชียร์
โอ้โห slider สูงมากเลยนะคะ โอเคนะคะคำสั่งต่อไปนะคะเป็นคำสั่งจากน้องแอนฟิลสู้ตายค่ะ บอกว่าอยากให้พี่แม็กกับใครก็ได้นะคะที่เป็นแขกรับเชิญแต่งชุด cheer leader ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพา cheer leader ของเราทั้งสองคนนะคะน่ารักน่ารักไปเล่น
เครื่องเล่นใหม่
ball carousel ค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะด้านหลังค่ะ โอ้ยมัน เฮ้ยผมรวยอีกลูก โอ้โหล่วงไม่เป็นท่าเลยนะคะ เชียร์ ลีดเดอร์หมดสภาพเอาเสื้อหลุดนะลูก
เซนเซอร์
มาเลยค่ะ พี่กูเกิลไหวไหมคะ ไหว ไหวไหมคะลูก
ที่นี่ที่ไหนคะ
ไหวคุยเขาจำอะไรไม่ได้แล้วอะความจำเสื่อม ฉันชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคะ
กูกะลี่
กูกะลี่จ้ะ
อากูกะลีค่ะ
อันเนี้ย กูกะลี่จ้ะ
ค่ะ
หัวใจจะวายไหมคะ
โอ้ย
คำสั่งต่อไปค่ะจากเอ็กตันบอกว่าให้บีอยากให้พี่บีนะคะไปถ่ายรูปกับผู้ชายหนึ่งคน
โอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะ
แต่ไม่เอาคนรู้จัก
อ้าว
โอเค
อ่ะ
น้องคะ ถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้โอ้ย
เย้
โอเคอุ้ยน่ารักมากเลย
หนึ่งสองสาม
เย้ ขอบคุณค่ะ
สำเร็จแล้วนะคะ
คำสั่งต่อไปนะคะ จากน้อง Dream Dear Channel บอกว่าอยากให้ Brianna เต้นเพลงปูหนีบอีปี ดูแฟนคลับ ดีใจใหญ่เลย ให้เต้นเพลงปูหนีบอีปีนะคะ ช่วยกันร้องนะ โอเคไหม โอเค 1 2 3
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
ง่ายๆนะคะ
คำสั่งต่อไปนะคะจากคุณพัทรนันท์โจกระจ่าง อยากให้พี่ๆนะคะ เล่นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในฮาร์เบอร์แลนด์แต่ห้ามกรี๊ด อันนี้คิดว่าน่าจะแบบดูแล้วสูง ชื่อว่า drop slide นะคะ
ไม่ได้ฟังเสียงกรี๊ดฟังเสียงหัวใจ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเสียวไหม
เมื่อกี้แบบว่า
วุบลงมาเลยใช่ไหมโอ้โหดูมันลึกมันดีมากเลยนะ
แต่สนุกมากๆเลยค่ะ
มันชันมากเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลย คำสั่งต่อไปจากคุณสุพนัทบอกว่า ขอให้พี่ๆทุกคนเต้นเพลงเมาคีล่าสัตว์เย้ โอเค พร้อมร้องพร้อมๆกันนะ1 2 3เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ลูกพนมไปบายุงก็ฉันก็ลองกับมึงมันข่าว
มันค่ะควาย คำสั่งต่อไปจากคุณพรามชาแนลนะคะ บอกว่าอยากให้ทำตามคำสั่งแม่พึ่ง เดี๋ยวจะให้เล่นเกมงูกินหางค่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้หญิงเป็นหางผู้ชายเป็นหัว
แต่มันมีสองตัวผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชายไง
โอเค โอเค หนีแล้วค่ะหนีเร็วเร็วเร็ว งูหนีงูหนี <laughs> เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ใครกินใคร โอ้ ตอนนี้นะคะ
ยังงงอ่ะ
สรุปแล้วคือใครกินใครงงไปหมดแล้วค่ะเนี่ย คำสั่งนี้มาจากคุณลักกี้ลักกี้นะคะให้พี่แม็กนะคะใส่ชุดนางเงือกเล่นสไลเดอร์ อีกแล้วแม็กบอกนึกว่าจะรอดแล้วนะเนี่ยวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะตอนนี้นะคะนางเงือกแม็กของเรานะคะก็พร้อมที่จะไปเล่นสไลเดอร์โดนัทสไลด์กันแล้วค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยดันหน่อยนะคะ Brianna ช่วยดันหน่อยนะคะโอ้ยดึงหางเลยเหรอคะเนี่ย
อ่าลากู
นี่ก็เป็นคำสั่งสุดท้ายแล้วค่ะคำสั่งนี้นะคะมาจากคุณณัฐนิชาบอกว่าอยากให้พี่เคสกับพี่ Brianna ใส่กางเกงในยักษ์แล้วเดินไปร้องเพลงไปเต้นให้กับคนที่ไม่รู้จัก
โอ้
ได้ยินแล้วก็เห็นส่วนอีกสองคนเดินตามโอ้ยง่ายอ่ะ
cheer leader ก็ใส่มาแล้ว
โอ้ยดูดิใส่เร็วมากเลยอ่ะ
รออะไร
อ่ะเอาเพลงอะไรดีคะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูก
ปรึกษากันปรึกษากัน โอเค
น้องคะเดี๋ยวดูพี่เต้นนะ
โอเค
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะทำให้เสียบมันจะทำให้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
Brianna.
เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ที่นี่ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่สมชื่อเลยนะคะสมชื่อ MEGA HarborLand เลยนะ และถ้าใครนะคะอยากจะมาสนุกเหมือนพวกเราก็มาได้ที่
เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ซีคอนบางแค
อยู่ชั้น 4 หน้าแกน EGV นะคะ
แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะคะ
บ๊ายบาย